สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการ หาไอ้ค่าที่มันซ้ำระหว่างสองคอลัมน์นะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นอันนี้เป็นคอลัมน์ แรกเนาะ แล้วอันนี้เป็นค่าที่จะมาเช็คว่ามันมีซ้ำไหมอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอันนี้เป็นหนึ่งอีกมันจะเจออีกไหม ไม่เจอเพราะว่ามันหาเพราะมันหาเลขสี่เนาะ ถ้าอันนี้เป็นสี่ล่ะ มีไหมอ่าเลขสี่ซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูว่า คอลัมน์ A กับคอลัมน์นี้เออคอลัมน์นี้กับคอลัมน์นี้มีค่าไหนบ้างที่ซ้ำกันก็นี่นะครับเป็นสูตรนะครับ อ่าต้องใช้สูตรนะครับมันจะใช้อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มี ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นวิธีใช้สูตรก็ยังไงเดี๋ยวผมลบอันนี้ออกก่อน อ่าตอนนี้ข้อมูลก็จะอยู่อย่างนี้นะ เอาสีให้มันหน่อย อ่า แดงกับสีเขียวแล้วกัน อ่า เราก็พิมพ์สูตรตามนี้นะครับ เท่ากับนะครับถ้าเราใช้สูตรเราก็พิมพ์เท่ากับเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วยฟังก์ชัน if อ่าแล้วก็วงเล็บเปิด is error นะครับ is error is e r r o r is error แล้วก็ วงเล็บเปิดอีก match นะครับ m a t c c h match อ่า ฟังก์ชัน match เราก็คลิกเข้ามาดูนะครับมันก็จะมีนี่นะครับ อะไรค่าที่เราอยากจะดู เอ หนึ่ง ใช่ไหม เอา เอ หนึ่ง ไป match กับเซลล์นี้เราก็คลิกเลือก เอ หนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็น C นะครับ พอดีผมเพิ่มแถวขึ้นมาเมื่อกี้มันก็เลยเลื่อนมาอ่า ก็ดีครับจะได้เป็นกรณีศึกษา เอา ซี หนึ่ง นะ ไปเทียบกับอันไหน นี่ look array array ก็คือเขตข้อมูลนะครับเราก็ อ่าเขตข้อมูลนี้ แล้วก็ match type ดู match type นะครับเราคอมมาอีกทีหนึ่ง มันก็จะมีอ่าน้อยกว่าไหมตรงกันทุกเงื่อนไข เราตรงกันทุกเงื่อนไขนะครับ อ่าเสร็จแล้วทำไง นี่เลขศูนย์คือตรงกันทุกเงื่อนไข วงเล็บปิดของไอ้ ของไอ้ match แล้วก็วงเล็บปิดอีกทีหนึ่ง ของ if อ่า เงื่อนไข if แล้วก็คอมมานี่ก็จะเป็นถ้าฟังก์ชัน if นะครับ ถ้าถูกอ่าถ้าถูกต้อง ถ้าถูกต้องให้ทำอะไร ให้ใส่ค่าว่าง ถ้าไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องให้ใส่ค่าอะไร ให้ใส่ค่าของอันนี้มาอ่าก็คือค่า c c หนึ่งนะครับพิมพ์เอา แล้วก็วงเล็บปิดอ่ามันต้องมีตัวดอลลาร์ดอลลาร์ข้างหน้าด้วยนะครับ เพื่อตึงเพื่อตึง เพื่อตึงเซลล์นะเดี๋ยวผมลองดูแบบไม่มีดอลลาร์ไม่มีเครื่องหมายเงินนี้ใส่มันจะเป็นยังไงนะครับอ่านี่ก็เจอ แล้วเราก็กดกดมุมมุมเพื่อให้มันเป็นเครื่องหมายบวกลากสูตรลงมาอันนี้ก็เจอ ดูนะครับ อันนี้สูตรตรงนี้มันมัน mark มาตรงนี้นะครับ สูตรตรงนี้มัน mark ตรงไหน สูตรตรงนี้มันก็จะเลื่อนตามลงมา mark มาถึงตรงนี้ และสูตรนะสูตรนี้ก็ mark ตรงนี้เลื่อนลงมา ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะสูตร สูตรนี้ก็เลื่อนลงมาอีก เออ มันก็ไม่ได้ สูตรนี้ก็เลื่อนลงมาอีก คือเซลล์มันเลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง mark เขาเรียกว่าตรึงตรึงช่วงข้อมูลนะครับ โดยกดเครื่องหมาย dollar sign ใช่ไหมเขาเรียกใส่เข้าไปทั้งสองอันนะครับ ทั้งเซลล์ทั้งคอลัมน์นะครับ ให้มันอยู่แค่นี้เออข้อเขตข้อมูลของเราเอาแค่นี้นะครับ กด enter อีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ก๊อปสูตรลงมาใหม่อ่าก็จะมีอย่างนี้นะครับไหนหนึ่งมีไหมหนึ่งมีซ้ำนะสองมีซ้ำไหมมีสามมีไหมสามไม่มีนะสี่มีไหมสี่มีห้าล่ะห้าก็มี ถ้าลบห้าออกเป็นหกอ่ามันก็หายไปนะครับ ถ้าลบสองออกเป็นแปดอ่าก็หายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับซ้ำไหมซ้ำไหมซ้ำก็ประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมามันก็จะมีคำถามว่า แล้วถ้าอยู่คนละชีตนะทำยังไงเดี๋ยวเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปมันจะยืดยาวอ่าก็ประมาณนี้นะครับ สูตรก็ประมาณนี้เลย อย่างนี้เลย แต่ไอ้จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็มาใส่แทนให้ เพราะว่ามันมีการย้ายเซลล์ขึ้นมา แต่ก็ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน บางคนอาจจะเอามาตั้งค่าที่ A เนาะก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น A เปลี่ยนนี้เป็น A ก็ได้แล้วครับ ไม่ไม่ได้มีอะไร มันก็จะ ทำงานได้ นี่เป็นการตรวจสอบค่าซ้ำกันระหว่างสองคอลัมน์เนาะ ก็ใช้งานได้ประยุกต์ได้หลากหลายนะครับ กรณีแบบ มีใคร สมมติ ครูอาจจะใส่ชื่อว่าวันที่หนึ่งที่สองที่สามมีใครมาเช็คชื่อบ้างก็เรียงลงไปเรียงลงไป แล้วก็อาจจะมาเช็คว่า มีใครบ้างที่มา วันที่สอง มีใครไม่มาอะไรนะครับ ก็ก็อาจจะใช้ได้นะ แล้วฟังก์ชัน ไอ้ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะดูได้ด้วยนะครับว่า น้อยกว่ามากกว่าเนี่ยครับ ไปใช้กับ ได้หลากหลาย สถานการณ์นะครับ ก็ลองประยุกต์ใช้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับ หลายๆคน ที่ทำงานเกี่ยวกับ Excel นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ